Numbat นักล่าปลวกแสนอ่อนโยนจากออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ในออสเตรเลียมีสัตว์กระเป๋าหน้าตาน่ารักที่กินแค่ปลวกเป็นอาหารหลักเท่านั้น วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Numbat หรือที่คนบางพื้นที่เรียกว่าแอนทีเทอร์กระเป๋า เจ้าสัตว์ตัวเล็กๆ ที่มีความยาวเพียง ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้น ลำตัวมีลายขาวตัดกับน้ำตาลแดง และมีหางฟูยาวคล้ายแปรงทาสี พวกมันอาศัยอยู่ในป่าโปร่ง และทุ่งไม้ยูคาลิปตัส ทางตะวันตกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ที่เหลืออยู่น้อยมากแล้วในปัจจุบัน Numbat เป็นสัตว์ที่กินแต่ปลวกเท่านั้น ในหนึ่งวันพวกมันอาจกินปลวกมากกว่า สองหมื่น ตัว Numbat ไม่มีฟันเหมือนสัตว์กินเนื้อทั่วไป เพราะพวกมันไม่ต้องเคี้ยว เพียงใช้ลิ้นยาวเหนียวตวัดจับปลวกได้สบายๆ พวกมันออกหากินตอนกลางวัน ต่างจากสัตว์กระเป๋าอื่นๆ ส่วนใหญ่ที่ออกหากินตอนกลางคืน Numbat ไม่มีกระเป๋าหน้าท้องลึกเหมือนกับจิงโจ้ ตัวเมียจะมีเพียงรอยพับผิวหนังเล็กๆ ไว้ให้ลูกเกาะเท่านั้น พวกมันเสี่ยงสูญพันธุ์อย่างหนัก เพราะถูกคุกคามจากสัตว์ต่างถิ่นที่มนุษย์นำเข้ามา เช่น จิ้งจอกแดงและแมวป่า ปัจจุบัน Numbat เหลืออยู่เพียงไม่กี่ร้อยตัวในธรรมชาติ ถือเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หายากที่สุดของออสเตรเลีย และเป็นสัญลักษณ์เตือนใจเราว่าความหลากหลายทางชีวภาพนั้นเปราะบางเพียงใด เพื่อนๆทุกคนสามารถช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนองค์กรอนุรักษ์ หรือการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพวกมัน เพราะทุกเสียงทุกการกระทำเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีความหมายต่อการรักษาโลกของเรา เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ